เบิ่งพี่น้อง ป๊าด งามอีหลีครับ พุ้นนะ ป๊าด คัก
ปานไม้ประดับเลยจ้ะพี่น้อง
แม่น สวยงามครับ ต้นสูงแต่ว่าบ่าวโชคบ่เอาไว้สูงครับ ต้องการโชว์แล้วก็ความสวยงามครับ แล้วก็เก็บง่ายครับ ครับ ปลูก 2 ปีครับผม ตอนนี้ได้เก็บแล้วครับ พอเก็บแล้วเด้อครับ นี่ครับ ยอดงามๆ พี่น้อง ผักหวานป่าครับ ครั้งแรกของปีเลยครับผม ที่ทำยอดเนาะครับเนาะ นี่ครับ ยอดสวยๆ เลยครับ เป็นพันธุ์ใบใหญ่เลยครับ สวยๆ เลย ครั้งแรกของปีครับ เก็บเบิดต้นเลยครับผม ปลูกด้วยกิ่งตอนครับผม ครับ อันนี้ครับ หักลงเด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ วิธีเก็บเนาะครับ บางคนใส่กรรไกรตัดให้เหลือ มันจะเกิดซ่าครับ นะครับ เก็บออกเลยครับผม นี่พี่น้อง เก็บออกเลย นี่รวบเลยครับ ครับ วิธีเก็บกับประมาณนี้ครับ บ่ต้องจงตอมันไว้ครับ เอาให้มันเก็บออกไปเลยครับ หักเลยนี่ครับ หักลงข้างล่างนี่ครับ นี่ครับ วิธีเก็บเด้อครับผม โอ้ ใบใหญ่ดีขนาด ครับ ยอดงามๆ พี่น้อง ใบก็ใหญ่เลยครับ เป็นพันธุ์ใบใหญ่ครับ ครับ ตอนปลูกก็ด้วยกิ่งตอนก็ต้องเฮ็ดฮ่มดีๆ เด้อครับ เอาสแลนบังดีๆ ครับ รดน้ำก็เบิ่งเอาครับ บ่ต้องไปรดซุมื้อครับ ปลูกด้วยกิ่งตอน กิ่งพันธุ์ดีก็ดินต้องดีพร้อมครับ ดินต้องดี ห้ามถืกแดดเต็มๆ ครับ ถืกแดดมื้อสองมื้อไปเลยนะครับ ตอนปลูกใหม่ๆ ครับ ที่สำคัญมีไม้พี่เลี้ยงครับ ไม้พี่เลี้ยงใกล้ๆ นี่กันนี่ครับ ต้นแคครับ ต้นบักใหญ่เลยครับผม ต้นแค ต้นแค ต้นมะขามเทศ ต้นใดสมบูรณ์บ่าวโชคก็เด็ดออกเบิดครับ ตัดแต่งแล้วก็เอาใบออกให้เบิด เหลือไว้แต่กิ่งขาวๆ แบบนี้ครับ แต่ว่าก่อนเฮ็ดนี่ก็ต้องให้ปุ๋ยครับ ต้องบำรุงปุ๋ยดีๆ นะครับผม ช่วงหน้าฝนครับ มิถุนาถึงพฤศจิกาครับ เราใส่ปุ๋ยไว้ครับ ต้องบำรุงปุ๋ยดีๆ นะครับ โอ้ ได้พอแกงบ่สาวเขียว นี่ครับ
จ้าพี่น้อง
ครับ พอแกงเลยครับผม ยอดงามๆ เลย ครับ ต้นที่บำรุงปุ๋ยถึงก็จีจังซี่ครับ คือออกยอดดีขนาดพี่น้องนี่ครับ บ่มีหม่องสิเอามือเข้าเลยครับนี่ ต้องรวบเอาเบิดเลยครับนี่ ป๊าด พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งพี่น้อง ป๊าด งามอีหลีครับ พุ้นนะ ป๊าด คัก
ปานไม้ประดับเลยจ้ะพี่น้อง
แม่น สวยงามครับ ต้นสูงแต่ว่าบ่าวโชคบ่เอาไว้สูงครับ ต้องการโชว์แล้วก็ความสวยงามครับ แล้วก็เก็บง่ายครับ อันนี้ครับ เบิ่ง ป๊าด พี่น้อง คักบ่ครับ ผักหวานป่า ครับ อันนี้บ่ทันได้เก็บเลยครับ จะสิรออีกจักมื้อสองมื้อครับ จังซี่เก็บได้อะ สาวเขียวเก็บเลยนี่ นี่ใบใหญ่ๆครับ จังซี่นี่เก็บได้ครับนี่
เป็นตาหวานเนาะจ้าพี่น้อง
แม่นบ่ดะเอ้ย คัก เอาเก็บ เก็บ นี่ทางล่างก็ได้เก็บได้นี่ นี่ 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 ครับ ซุ่มใบใหญ่ๆ เฮาเก็บเอาครับ นี่เก็บได้ครับนี่ แม่น เก็บเลย ครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ครับ ส่วนต้นอื่นครับผม บ่าวโชคพาเบิ่งครับ กะ 2 เมตร 3 เมตรแล้วครับ บ่ทันได้ตัดแต่งเด้อครับผม อันนี้ก็เริ่มแล้วครับนี่ อันนี้ก็เริ่มเฮ็ดแล้วครับ ต้นนี้เริ่มออกมาแล้วครับ นี่ครับ ออกยอดมาแล้ว ครับ พอได้กินเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดไว้เป็นแนวทางครับ ที่สำคัญหลายๆเลยครับผม ก็คือต้องบำรุงปุ๋ยเด้อครับ ก่อนที่จะเฮ็ดนี่ต้องบำรุงปุ๋ยดีๆครับ โอ้ คักอีหลีครับนี่พี่น้องเอ้ย สะออนครับ เลือกเอา เลือกเอา นี่ทั้งเทิงนี่ก็เก็บได้นี่ สิบ่ได้พอ 50 บาทอยู่บ่ครับ ผักหวานป่า ผักหวานป่าแรกของปีเลยครับผม นั่นใบใหญ่ๆใกล้ๆนะ เอาเลยนะ อยู่ซื่อเอิกเจ้านะ นั่นละทั้งล่างนะ นั่นละ ครับ เลือกเอาครับ อันไหนใบมันใหญ่ โอเคครับผม ป๊าด พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ห้ามเก็บเด้อครับ แบบนี้ครับ เอาไว้ครับเนี่ย ใหญ่เร็วจะได้ครับเนี่ย นี่ครับ กำลังแตกใหม่เต็มเลย นี่ครับ เอาเลยครับเนี่ย ครับ ยอดงามๆพี่น้อง ครับ ให้สาวเขียวเก็บครับ กำลังแตกดีครับผม แตกยอดดีขนาด เก็บให้เบิดเลย มันสูงแล้ว พุ่นพี่น้อง 3 เมตรกว่าละพุ่น ผมจะได้ตอนลงอยู่ครับนะ เพราะว่ามันสูงเกิน มันเก็บยากครับ เก็บบ่ถึง บ่อยากใส่บันไดครับ อันตรายครับ ยังงามเลยครับพี่น้อง ปลูกไว้พอได้กินได้ขายครับ ต้องตอนกิ่งลงล่ะครับ สูงแฮง ครับ ได้บ่ งามบ่ นี่ครับ
งามจ้ะ
ครับ สวยๆเลยครับผม คักบ่ครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย ครับ ตัวนี้เป็นใบน้อยครับ แต่ว่าใบน้อยก็แซ่บคือกันครับ รสชาติบ่แตกต่างกันครับ บ่าวโชคก็จะเก็บเอาเบิดครับ กิ่งใหญ่เอาไว้ครับ เดี๋ยวจะโค้งลงครับ เวลานั้นเราเอาเชือกโน้มลงก็ได้ครับ บ่อยากให้มันสูง นี่ครับ งามๆครับ
ปลูกด้วยเบี้ยมันก็จะมีพันธุ์ใบน้อยปนมาจ้ะพี่น้อง
เต็มเหนียวแล้วครับ เต็มเหนียว
บางเทื่อแล้วเฮาบ่ฮู้เนาะ
นะครับ โอเค เอามาเบิ่ง ได้บ่จัก 50 บาทเพิ่นสั่ง ได้บ่ ได้บ่ โอเคครับ 50 บาทครับเนี่ย
จ้า
เต็มกะต่าครับผม ครับ ขอบคุณครับ
จ้า